แล้วขอเชิญพี่น้องมาม่วนซื่นนำกันกับการแสดงต่อไป
เอาไว้ให้มันมึงให้มันหัว เอาใส่ใส่หัวใส่ตัวใส่เอว
ไอเอาให้หัวหลุดเลย
พี่ลำไพไม่ใช่สลัดผมนะคะ ส่ายหัวนะคะ
เฮ้ยพี่พึ่งพี่พึ่งอย่าบังกล้อง
เต็มกล้องเลยนะคะ
คุณคุณพี่ลำไพต้องส่ายหัวนะคะ ไม่ใช่สลัดนะคะผมน่ะ
น้องเดือนโอเคน้องเดือน
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยไอ้แฝดนรกนี่ได้การว่ะ
เออ
ไม่คิดว่าพี่บอกไปจะรับได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยแต่ก้นแต่ก้นไอ้แต่ก้นไอ้ดือไอ้ดาวนี่สุดสุดเหยกเลยว่ะ
มายังมายัง
หันมา เอาจะขึ้นข้างซ้ายก่อนก็ได้ เออ หันบอก
น้องไม่มนพี่จะส่งไปให้พี่ใหม่พิจารณา
ปักล้อมือผิดเหรอ แต่ว่ามันกระโดดหน่อยเต้นน่ะ ไม่ใช่มีบทบาทลามกแบบนั้นแล้ว
อ้าวแม่
โอ้ย
ยังไงต่อ
acting หน่อย
มันยังโมเมาใจเย็นเดี๋ยวมือที่จัดให้เออ
ต้องมันสิยากเองท่าอื่นเด้สะ
ไม่ต้องกระโดดเป็น
ท่าอื่นอ่ะ
เออ ยังสี่มันต้องถอน
เดี๋ยวค่อยเขาจะมากวนข้าเจ้าอะไรวันนี้ฮะวนไปกวน
ยังไงนะ
เกี้ยวฮะนะไปเกี้ยวท่า
ถอนแล้วพึ่งถอนแล้วถอนแล้วพึ่ง
โกนอย่างนี้
ก็คือถ้าเปรียบเทียบคือหมอลำซิ่งฮะนะเออแบบนี้นะ
พี่เพิ่งมาดิ ยากมือไหม
เอาเอาเอากึ่งกึ่งอีกแล้วนะนี่ เออกึ่งกึ่งนี่ไงตอนท่ากึ่งกึ่งใช่ไหม
กะเกี้ยว
อย่างนี้เหรอ
เออ
นี่แม่จะมาท่าฟังนี้ มาท่าในห้อง
โอ้แล้วโอ้แล้ว อันนี้มันเป็นผู้จัดการ มันก็เริ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะ
ฟังเพลงไม่ได้ยิน
แค่นี้แหละคนกับฟังที่กัน
นี่ จับสี่มันต้องถอน
โอ้ยนางวิมล
อ้าว
มันออกน่ารักแล้วเราเนี่ย
เอาเซิร์งนี่แอนพร้อม
เอายังไง
แอนแบบนี้นะ
เออ
เด้งน้ำเด้งน้ำนะ
เด้งนำเออ
นี่นะเด้งนี่นะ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 
นี่มาขายเอียงข้างสิคะนี่ นี่
นี่นะนี่นะเบิ้งนี่นะ
เออ
มันจะรับกันยังวะ เดี๋ยวดิ อ้าวท่าเดิมท่าเดิม
เออ เวลาโกรธกับมาลองมานี้
เอาได้ได้อยู่ดอก
ทำไมเมา
ถ้าหมูเมาเออไปกันสิไปเกี่ยวแต่ละคนน้ำมันละ
ไงเออ เวลาเงยเงยงักมาทางนี้ เออ
โอ้ยวิมลจะได้อยู่คนเดียวเหรอนี่เงินนี่เออ
ใช่ไหมเออ
มา
มันจะจบเพลงยังนี่
เดี๋ยวมันเดี๋ยวเดี๋ยวมันยังอีกเพลงหนึ่งหมดเลย
จังสี่มันต้องถอน เออ
มันต้องถอน
เอาหรอไหม
วิมลบ่อายลูกเลยเนาะ เห็นบ่ลูกงงเลย
นี่
เอายังไงเหรอคะ
เออไม่มันเออจะ
อ่ะแม่ออกมาแล้ววันนี้สู
ยังไง
แม่ออกมาแล้วสู แม่ลอยหน้าลอยตามากเลย แม่ไม่มีอายเลยว่างานนี้ แม่ทุ่มสุดตัว
ใช่ไหม
โอ้ work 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 เลยแม่แมว work เลยว่ะ
เดี๋ยวเขาจะไปเบิ่งหน้านะ
บอกพี่แมวเจ้าตามพี่สไตล์เจ้าไปเลยเอ
ไปนำไงคนกับเซ็งโลกคุณเป็นในเพลง
นี่ไง
เฮ็ดปากพะงาบพะงาบเอ้ยพะงาบพะงาบนี่มันสิตายเลย
อ่าเนี่ยเนี่ยแบบ
นี่ต้องแบบแม่แมวนี่โอ้ ไม่ใช่ธรรมดา
เอาท่าอะไรแม่เดี๋ยวไม่ได้บอกว่าเวลา
บอกจำท่าไว้แล้วนี่
อ่าเขาสิเป็นที่ซาที่ลือได้นี่นะไปอัพขึ้น YouTube
เอาจะยายนัก
จ้องแย่งสี
ขนาด
เท้าเอวิน
เออ
ตาเขียวปัด ดุแถมดุแถมสู้สู้ฟัด
ใส่เต็มที่เลย เต็มที่เลย โยกเอว เออได้การเลยเว้ยตู้ได้การแล้วเว้ยตู้เอวไปแล้วเอวไปแล้ว
เอา
เออ
เอาไม่ใส่เหรอ
ยังไง
ใส่ยังไง
เออ
มันเลือก
เออ
อ่ะโอ้ยตำรวจท่องเที่ยวอายว่ะงานนี่
มา เออ พยาบาล
พยาบาลท่องเที่ยว พยาบาลเมาลี
เออนี่ไง เอานี่
นี่ดูแม่แมวนี่
เออเนี่ย
เอาสายเท่าครึ่งแม่แมวก็พอแล้ว
ได้แมวน่ะ
นี่แหละ แย่งสิ่งเท้าเอวินตาเขียวปัด
พอเวทีไปเรียนแบบนี้เลยค่ะเด้อเรียงหน้ากระดานนะ
เอาสองทีไง
เวลาเราเรียนเราจะยืนอย่างนี้นะเวทีอ่ะเราไม่ได้ยืนอย่างนี้นะ
เออนี่แหละนี่แหละ
ทำไมเราไม่เราไม่ยืนอย่างนี้เราจะได้ซ้อมเลย
นั่นแหละทำแบบนั้นแหละ เดินขึ้นเดินลงด้วยเดือน
เดี๋ยวพี่มันหามันไม่ไป เดี๋ยวมืออื่นกับไปเดี๋ยวมืออื่นกับไป
อ่ะเราจะประกอบตัวแล้วนี่
โอ้ประกอบตัวเป็นไอ้มดอะไรวะเนี่ย
คนอยู่ข้างหลังก็เดินไปข้างหน้าคนอยู่ข้างหน้าก็เดินมา
ใช่ไหม
ใช่จะเดินไป
นี่เราก็มาทำพร้อมกันประกอบตัวแล้วก็มาทำกัน นี่ตาเขียวปัด